สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้ ข้อ 1 ครอบครัวอ่านว่าครอบครัว ข้อ 2 ยีราฟอ่านว่ายีราฟ ข้อ 3 สาธารณะอ่านว่าสาธารณะ ข้อ 4 มารยาทอ่านว่ามารยาท ข้อ 5 เสร็จอ่านว่าเสร็จ ข้อ 6 ไอศกรีมอ่านว่าไอศกรีม ข้อ 7 อธิษฐานอ่านว่าอธิษฐาน ข้อ 8 ขยะอ่านว่าขยะ ข้อ 9 ผึ่งแดดอ่านว่าผึ่งแดด ข้อ 10 อร่อยอร่อยอ่านว่าอร่อยอร่อย 11 จระเข้อ่านว่าจระเข้ 12 รื่นรมอ่านว่ารื่นรม คำสั่งหน้าต่อไปให้นักเรียนวาดภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันชอบ หน้านี้ก็จะเป็นการวาดภาพที่นักเรียนมีประสบการณ์หรือประสบการณ์เดิมของนักเรียนที่นักเรียนประสบการณ์มาหรือเห็นภาพที่นักเรียนคิดว่านักเรียนน่าจะไปท่องเที่ยวที่ไหนช่วงระหว่างปิดเทอมให้นักเรียนนำภาพที่นักเรียนอยากจะวาดลงในภาพนี้ พร้อมกับระบายสีให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ครูก็จบแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ